เฮ้ย อะไรเนี่ย ชีวิตของพี่จากที่มันจนอยู่แล้วในวันนั้นอะ จนวันนี้ก็ยังจนเหมือนเดิมเลยเนาะอ๋อ หรือว่ามันจนตกต่ำยิ่งกว่าเดิมซะอีก นี่อดอยากมากจนต้องมาขอข้าวในงานแต่งกินเลยเหรอ
โอ้ปิ้น พูดแรงเกินไปไหมเนี่ย แต่ปิ้นนี่ ไม่เปลี่ยนไปเลยเนาะ แต่ผ่านมากี่ปีก็ ยังเหมือนเดิมเนี่ยไอ้นิสัยชอบดูถูกคนเนี่ยอย่างนี้เขาเรียก สันดานมั้ยเนี่ย
นี่แก
หยุดนะปิ้น เลิกทำนิสัยดูถูกคนสักทีเถอะฉันขอเตือนแกในฐานะเพื่อนนะถ้าแกยังทำนิสัยแบบนี้จะไม่มีใครคบแกแล้วนะ
นี่ปิ้น ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ
มันเย็นบ้างไหมอะ
เย็นดิ
ปิ้น เฮ้ยนี่ ร้านป้าแมวอ่ะ เขาให้แซนด์วิชฟรีมาเนี่ยนี่เราจะมาฝากปิ้นนี่แล้วก็ของเฟิร์นด้วย
อ๋อขอบใจนะ
แต่ปิ้นชอบกินเยอะเอาไปสองอันเลยเนี่ยซันอันเดียวพอ
พอทีอะซัน นี่มันน่าภูมิใจตรงไหนเนี่ยได้ขนมฟรีอะ ปินว่า ปินไม่อยากทนใช้ชีวิตแบบนี้แล้วอะปินอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วก็ไปเจอคนที่ดีกว่านี้ นี่อะไรอะ ซันเป็นคนที่ไม่เอาไหน ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างทำงานได้แค่เศษเงินเป็นค่าจ้างอะ ปินว่า เราเลิกกันเถอะ
ปิ้นปิ้นใจเย็นๆก่อนสิ ตอนนี้ซันยังเป็นแค่นักศึกษานะแล้วก็ ซันพยายามแล้วอะ แต่จำไม่ได้เหรอที่ ซันเคยเล่าให้ปิ้นฟังไงว่า ถ้าซันเรียนจบซันจะหางานทำดีๆแล้วก็หาเก็บเงินสักก้อน ก็เพื่ออนาคตของพวกเราไง นะ
ปล่อยเถอะซัน พอแค่นี้แหละ
ปิ้น
เลิกกัน
ปิ้นไม่เอาสิปิ้นจะไปไหนอะปิ้น
ซัน ไม่เป็นไรนะปิ้นเขาก็เป็นคนแบบนี้ตั้งนานแล้วอะอย่าถือสาเลยเนาะ
ฉันว่ารอบนี้ปิ้นเขาน่าจะเลิกจริงๆนะ
ไม่หรอกเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว กินดีกว่าเนี่ยอร่อยจะตายแล้ว เอากินสิ
อ๋อที่แท้ผู้ชายคนนี้ก็แฟนเก่าเธอเหรอ แล้วทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
สภาพนี่แบบว่า โทรมยังกับไก่ต้มป่วยหลังวัดเลยนะ ทั้งเหม็นทั้งสกปรก อีแหวะ
นี่ปิ้น จะพูดอะไรอ่ะระวังปากด้วยนะ คือผมมีมารยาทอะ
อะไร
เปิดดูดิ
ซอง อ๋อ นี่คิดจะมาเรียรายเงินทำบุญในงานแต่งฉันใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะฉันจะได้ใส่ซองทำบุญไปให้ จะได้ไม่ต้องมายืนเกะกะในงานแต่งฉันไง
นี่หยุดพูดแล้วก็ช่วยเปิดสักทีได้ไหม
เช็คแสนหนึ่ง เออนี่ แกมีเงินขนาดนี้ได้ไงอ่ะ อ๋อ หรือว่าแกไปขโมยเขามาใช่ไหม โอ้ยนี่ถ้าโดนจับได้อ่ะ ระวังนะจะขอทานจะกลายเป็นนักโทษเอาได้
ปิ
สภาพอย่างเงี้ยคงไปขโมยเขามาแน่ๆเลย
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่รู้อะไรอย่าพูดดีกว่าค่ะ
มันไม่มากไปหรอก แล้วนี่เฟิร์นแกจะไปปกป้องไอ้ขอทานนี่ทำไม มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตแกดีขึ้นหรอกนะ
นี่ปิ้นก่อนที่แกจะดูถูกคนอื่น แกเคยเอากระจกมาส่องดูนิสัยสันดานตัวเองบ้างปะ
ไอ้เฟิร์นนี่แกกล้าด่าฉันเพราะไอ้นี่เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ แกจะด่าใครมันก็เรื่องของแกนะปิ้น แต่ไม่ใช่กับสามีฉัน
นี่ สามีแกเหรอ
ใช่ แกฟังไม่ผิดหรอก
ที่เฟิร์นมาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง คุณจำได้ไหม วันที่คุณทิ้งผมไปอ่ะ วันที่ผมเนี่ยเป็นแค่เด็กส่งอาหาร ได้เงินไม่แค่ไม่กี่บาทเนี่ย แต่มันมีแค่คนคนเดียวนะ ที่อยู่กับผมก็คือเฟิร์น
แล้วฉันทำอะไรผิดเหรอ ก็สภาพแกในตอนนั้นน่ะ มันไม่ได้คู่ควรอะไรกับฉันเลย
ปิ้น แกยังไม่สำนึกอีกนะ ฉันว่าแกพอเถอะ ก่อนที่แกจะได้ย้ายสถานที่จัดงานแต่งแก
แล้วทำไมฉันต้องย้ายด้วย ในเมื่อฉันจ่ายเงินค่าเช่าสถานที่เนี่ย
แล้วใครบอกแกล่ะ ว่าสถานที่นี้ให้เช่า
แกหมายความว่าไง
ซันคะ
อืม
มีคนติดต่อเข้ามาจะเช่าสถานที่เราแต่งงานนะคะ
อ้าว จริงเหรอ แล้วใครจะมาเช่าเหรอฮะ
เห็นเขาบอกว่าเจ้าบ่าวชื่อว่าคุณเช็ค
อืม
ส่วนเจ้าสาวชื่อว่าคุณปิ้นนะคะ
นี่ ใช่ปิ้นคนเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ คุณจำได้ไหมคะ
จำได้สิ จำได้ดีเลย งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะเฟิร์น คุณบอกเขานะว่า สถานที่เนี่ยให้เช่า แล้วก็ ผมมีอะไรสนุกๆทำแล้ว ไม่ต้องสงสัยแล้วไป โทรไปบอกเขาได้แล้ว
ค่ะ ซัน คุณคิดจะทำอะไรของคุณเนี่ย
ผมคิดมาดีแล้ว ผมแค่มีแผนการนะ อยากจะจัดการพวกชอบดูถูกคนอื่น คุณก็แค่ ตามน้ำมาแล้วกัน
ค่ะ
นี่ สรุป ซันเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ แล้ว พี่เช็คไม่ได้เช่าพื้นที่ที่นี่เหรอ
ปิ้น ถ้าเธอไม่เชื่อก็ลองไปเช็คข้อมูลดูนะ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงไม่จริงไม่จริงอ่ะ
โอ้ยปิ้น พอได้แล้ว เลิกโวยวายสักทีเหอะ เอาจริงๆนะที่ผมมาหาคุณในวันนี้ ผมก็ไม่อยากเสียเวลาชีวิตมาหรอกนะ แต่ที่ผมเอาเช็ค เงินหนึ่งแสนบาทมาให้คุณเนี่ย ก็ เพราะอยากให้คุณน่ะ คิดได้ว่า คุณไม่น่าทิ้งผมไปเลยอ่ะไม่น่าดูถูกผมจริงๆอ่ะ
นี่คุณ มันจะมากไปแล้วนะ
ส่วนคุณนะครับ คุณลองคิดเอาเองนะครับ ว่าคุณเนี่ย จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้จริงๆหรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้ ถ้าไม่มีผลประโยชน์อ่ะ เขาก็ไม่อยู่ด้วยหรอก คุณลองคิดดูนะ วันหนึ่งคุณหมดผลประโยชน์อ่ะ เขาจะอยู่กับคุณหรือเปล่า อยู่ด้วยรัก กับอยู่ด้วยเงินอ่ะ มันต่างกันนะคุณ และอีกอย่างหนึ่งนะ เช็คเนี้ย ผมยังไม่ได้เซ็น เพราะตอนแรกผมคิดว่าคุณเนี่ย จะเปลี่ยนไปอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ย คุณมันก็เหมือนเดิม ผมขอตัวก่อนแล้วกัน ไปกันเถอะเฟิร์น
โอ๊ย พี่เช็คไม่จริงนะไม่จริงอย่างที่พวกเขาพูดนะพี่รักพี่เช็คนะ
ปิ้น พี่ว่าวันนี้เรายกเลิกงานแต่งมาก่อนเถอะนะ พี่เห็นนิสัยหลายอย่างของปิ้นแล้วพี่ไม่โอเคอะ ไหนปิ้นจะชอบดูถูกคนอีก พี่ไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้ แล้วก็เรื่องคบคนเพื่อหวังผลประโยชน์ เราเลิกกันเถอะนะ
ไม่ไม่นะพี่เช็คพี่เช็คอย่ายกเลิกงานแต่งนะปินขอโทษนะปินสัญญานะว่าปินจะปรับปรุงตัวปินจะเลิกนิสัยดูถูกคน ปินรักพี่เช็คนะคะ
พอเถอะปิ้น
พี่เช็ค
พี่ลองคิดดูสิ ถ้าวันนี้ พี่ไม่มีผลประโยชน์ ปิ๊นก็คงเลิกกับพี่เหมือนที่ทำกับเขาคนนั้นใช่ไหม
ไม่ ไม่พี่เชค อย่าทิ้งพี่นะ
ปิ๊น พี่ไม่เอาแล้ว พี่ไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้
ไม่พี่เชคพี่เชค
โชคดีนะปิ๊น
พี่เชค โอ้ยอะไรของซันเนี่ยก็ปินบอกว่าปินไม่รู้จะกลับกี่โมงแล้วซันก็ไม่ต้องมารอด้วยนะอยากกินอะไรก็กินไปก่อนเลยถ้าปินกินกับเพื่อนเสร็จแล้วปินจะรีบกลับ
จะหงุดหงิดทำไมเนี่ยฮะที่พูดไม่ได้ให้หงุดหงิด เพราะเป็นห่วงไม่อยากให้กลับดึกและช่วงนี้ปิ้นนะออกไปข้างนอกบ่อยมากใช้เงินก็เก่ง เหลือเงินเก็บบ้างปะเนี่ย
ซันจะบ่นอะไรเยอะแยะมันน่ารำคาญรู้ป่ะ และอีกอย่างนะปินน่ะโตแล้วปินดูแลตัวเองได้เข้าใจป่ะ ไปก่อนแล้วไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
ก็ ก็รู้ว่าโตแล้วจะไปไหนอะเฮ้ยคุยกันก่อนดิปิ้น
เฮ้ย
สวัสดีจ้าน้องซัน
เอ้าเจ๊ผมก็บอกแล้วไงว่าเพื่อนผมไม่ให้เบอร์ก็จะมาขออีกโอ้
ไม่ใช่เรื่องนั้น เออคือว่าอย่าหาว่าเจ๊อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะช่วงเนี้ยน้องซันมีปัญหาอะไรกับแฟนหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อแฟนผมอะก็ไม่อะเจ๊ปกติดี ก็มีทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยอะทำไมอะเจ๊
จริงเหรอเจ๊ว่าเจ๊ได้กลิ่นตุตุนะเหมือนว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีอ่ะเจ๊เห็นว่าน้องซันเป็นคนดีอ่ะก็เลยมาเตือน
เกี่ยวกับแฟนผมอะนะ
ใช่
เอ้า เรื่องอะไรกันอะเจ๊
อ๋อ ฉันไปก่อนนะ
เอ้าเจ๊เจ๊ จะไปไหนยังคุยไม่ทันจบเลย โหทีเรื่องผู้ชายนี่คุยนานเหลือเกิน เรื่องอะไรของเจ๊เขาวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปมาพี่ ข้าวพี่ นี่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับฟังได้แล้วเนาะ
เรียบร้อยครับพี่
โอเคขอบคุณครับ
ครับ มีออเดอร์มาอีกไหมวะ อันนี้
ทายสิใครเอ่ย
เปิดตาปิ้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะทำไมมาช้าแบบนี้รู้ไหมว่าปิ้นร้อนมากเลยอะ
นี่ แล้วถ้าเป็นของชิ้นนี้ล่ะ พอจะทำให้หายร้อนไหมจ๊ะ อืม
โอ้ย ซื้อของมาให้ปิ้นด้วยอะ น่ารักจังเลยค่ะ แล้วที่พี่เช็คบอกว่าจะพาปิ้นไปเที่ยวอิตาลีเดือนหน้าเนี่ยยังจะพาไปอยู่ไหมคะ
แน่นอนสิจ๊ะ เดี๋ยวคนสวยของพี่อ่ะเตรียมพาสปอร์ตแล้วก็ชุดสวยๆรอเลยนะ
โอเค หน้าคุ้นๆจังวะ เฮ้ย เป็นแฟนเราด้วยวะ ไอ้นั่นใครวะ
เป็นไง ถูกใจไหม ถ้างานหน้า
ถูกใจสิคะ
พี่ขอของเป็นรางวัลตอบแทนได้ปะ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
ซัน
ฮะ ไหนบอกไปดูหนังไง ไอ้นี่มันเป็นใคร ฮะมันเป็นใคร
เอ็งดูไม่ออกเหรอวะ ก็กูกับน้องเป็นแฟนกันไง
แฟนอะไรของมึงมึงเพ้อเจ้อปะเนี่ยกูเนี่ยแฟนปิ้น นี่ นี่นี่อย่าบอกนะว่า ปิ้นนอกใจซันเหรอ อะไรวะทำแบบนี้ได้ยังไงอะปิ้นฮะ
โอ้ยซันหยุดพล่ามได้ละ นี่ซันดูไม่ออกเหรอคือ ปินไม่อยากอยู่กับคนจนๆอย่างซันไงปินอยากอยู่กับคนรวยๆ หน้าตาอย่างปินเนี่ยคิดว่าหาดีกว่าซันไม่ได้ไง ฮะ ปินไม่อยากอยู่กับซันแล้วอะ
ปิ้น พูดแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ ตอนเราอยู่ด้วยกันอะเงินทุกบาททุกสตางค์อะซันก็ให้ปิ้นหมดเลยนะ และอนาคตที่วางไว้ด้วยกันอะ ทำไมอะ ปิ้นไม่โอเคกับมันเหรอ แล้วจะมีคนใหม่อะไม่เลิกกันไปเลยวะ นี่ ไอ้นกสองหัวเลย นี่ปิ้น ปิ้นปิ้นอย่าทำแบบนี้นะฉันขอร้องนะนะ
ซันซันปล่อยปิ้นเดี๋ยวนี้นะ
ขอร้องนะ
ปล่อยนะเว้ย
เฮ้ย
มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ผู้หญิงเขาไม่อยากอยู่กับมึง มึงนี่เซาซีเนาะ
เอ้า จะทำแบบนี้ยังไงก็ใจให้ไปหมดแล้วอะฮะ โถ่ไอ้
เดี๋ยวขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรนิดหน่อย น้องรู้ไหมว่าสิ่งที่น้องกระทำลงไปอ่ะ มันทำให้แฟนของน้องเนี่ยเขาต้องเสียใจและเสียความรู้สึกแค่ไหน มันก็อยู่ที่น้องเนี่ยนะว่าน้องเนี่ยจะเลือกคนดีหรือจะเลือกคนเลว แต่ถ้าน้องเลือกผู้ชายคนเนี้ย พี่บอกได้เลยนะน้องก็จะได้ความสุขอย่างที่น้องต้องการนี่แหละ แต่มันก็แค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละ
แล้วคุณเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
ผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละนะแต่ผมไม่ชอบฟังอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็แค่นั้นเอง ส่วนน้อง ถ้าน้องผ่านเหตุการณ์นี้ได้นะ น้องจะโตเป็นผู้ใหญ่อีกระดับหนึ่ง <laughs> พี่คงไม่สามารถช่วยน้องได้หรอกนะที่จะไปซื้อตั๋วเครื่องบินแพงๆเพื่อพาแฟนน้องคนนี้ไปเที่ยวได้อะ แต่สิ่งที่พี่จะช่วยน้องได้อะก็คือหางานดีๆให้น้องทำ อันนี้ นามบัตรของพี่ถ้าอยากได้งานดีๆเงินดีๆทำ ก็ติดต่อพี่มาพี่พร้อมให้น้องทำงานพร้อมกับพี่ได้เลย
จริงเหรอครับพี่
จริงสิ
ขอบคุณนะครับพี่ที่ให้โอกาสผมนะครับ
พี่ดูออกนะว่าน้องเป็นคนที่มีมุมานะวันนี้น้องอาจจะยังไม่รวยแต่อนาคตน่ะพี่ว่าน้องต้องประสบความสำเร็จแน่นอน น้องไปเหอะเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง
ครับพี่ พิน เราเลิกกัน ผมจะมีชีวิตที่ดีคุณรอดูได้เลย
ที่รัก นี่มันอะไรอ่ะคุณปล่อยให้ใครก็ไม่รู้มาต่อว่าเราแบบนี้ได้ไงอ่ะคุณต้องจัดการมันนะ
เออ boss ครับสวัสดีครับ
ไอ้เช็ค แกต้องรู้ฐานะตัวแกบ้างนะแกเป็นแค่คนขับรถน่ะ หัดมีความรับผิดชอบบ้างรถที่บริษัทก็ไม่รู้จักล้าง และแถมยังเบิกเงินบริษัทออกมามากมายแบบเนี้ยเอามาเปย์สาวแบบนี้เหรอ แกคิดเหรอว่าผู้หญิงคนนี้รักแกจริงอ่ะก็ต้องการปอกลอกเงินแกทั้งนั้นน่ะ ฉันบอกแกเลยนะจากนี้ฉันจะไม่อนุมัติให้แกมาเบิกเงินที่บริษัทอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทฉันละ
boss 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 เดี๋ยวก่อนสิครับ boss
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย คุณไม่ได้รวยจริงๆเหรอ เป็นแค่คนขับรถกระจอกกระจอก แล้วเอาเงินคนอื่นมาหลอกฉันอีกโอ้ไอ้บ้าเอ้ย
เอ้า แล้วใครบอกให้คุณเชื่อ ผมก็พูดของผมไปเองคุณก็เอออของคุณก็ช่วยไม่ได้เว้ยไปแล้วเว้ย
โอ้โห ไอ้เฮงซวย ของแท้เปล่าวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย